สวัสดีครับก็มาแจกตำรากลวิธีพิจารณาดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ นะ ไฟล์ที่จะแจกก็จะเป็น PDF ไฟล์ตัวนี้ นะ ก็ สี่สิบเจ็ด เมกะไบต์นะ ที่ได้ก็จะเป็นไฟล์ แบบนี้นะเป็นหนังสือ ความยาวประมาณร้อยหน้าเป็นโหราศาสตร์ นะโหราศาสตร์ไทย นะ ก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลดไป มีเดียไฟล์ นะ ก็กดดาวน์โหลดได้ ตรงนี้นะกดดาวน์โหลด เอาได้นะฮะ ก็ ใครสนใจ อยากจะศึกษา นะฮะก็ดาวน์โหลดไปเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแจก ครับ